สืบนครบาลรวบโก๊ะทุ่งครุก่อเหตุขับรถกระบะไล่ชนคู่กรณีเป็นเหตุให้หนูน้อยวัยขวบเศษบาดเจ็บสาหัสหลังพ่อจอดรถช่วยเหลือหนุ่มถูกรุมทำร้าย พลตำรวจตรีธีรเดช ธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนนครบาลได้รับร้องเรียนจากประชาชนผู้เสียหายและเพจช่วยเหลือสังคมต่างๆแจ้งขอความช่วยเหลือให้สืบสวนติดตามจับกุมคนร้ายที่ก่อเหตุขับรถกระบะไล่ชนเป็นเหตุให้มีเด็กวัยขวบเศษได้รับบาดเจ็บสาหัสเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2567 ผ่านไปกว่า 3 เดือนยังจับกุมตัวไม่ได้ล่าสุดพลตำรวจตรีธีรเดช ธรรมสุธีสั่งการให้ชุดสืบสวนนครบาลเร่งล่าจับกุมนายสุประดิษฐ์หรือว่าโกะทุ่งครุจันเปล่งอายุ 32 ปีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาธนบุรีความผิดฐานพยายามฆ่าผู้อื่นโดยสามารถจับกุมตัวได้ที่บริเวณภายในวัดทุ่งครุกรุงเทพมหานคร โดยในชั้นจับกุมนายสุประดิษฐ์ให้การภาคเศษให้การว่าในวันเกิดเหตุตนได้ขับขี่รถกระบะอยู่บริเวณเลียบคลองวัดหัวกระบือ พบเห็นคู่กรณีซึ่งเคยมีเรื่องชกต่อยกันมาก่อนโดยบังเอิญจึงเกิดความแค้นบันดาลโทสะจึงได้ขับรถกระบะที่ตนขับไล่ชนจนกระทั่งเกิดอุบัติเหตุกับคู่กรณีในคดีนี้โดยที่ตนไม่เห็นว่ารถจักรยานยนต์ที่ตนไล่ชนนั้นมีเด็กโดยสารมาด้วยหลังเกิดเหตุตนและคู่กรณีตกลงกันไม่ได้จนขาดการติดต่อไปประกอบกับเกรงว่าจะไม่ได้รับความปลอดภัยจากคู่กรณีจึงได้หลบซ่อนตัวมาพักอยู่กับบ้านของแม่ซึ่งไม่ใช่ที่อยู่ตามทะเบียนบ้านระแวกใกล้กับวัดทุ่งครุจนมาถูกจับกุมตัวในที่สุด พร้อมยอมรับว่าที่ผ่านมารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและขอโทษผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ขอรับโทษตามกฎหมาย พลตำรวจตรีธีรเดช ธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนนครบาลกล่าวว่าคดีนี้ถือว่าเป็นคดีที่เป็นภัยต่อสังคมก่อเหตุกลางวันแสกๆท่ามกลางชาวบ้านที่ใช้รถใช้ถนนสัญจรไปมาไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์ในสังคมจึงได้สั่งการให้รีบจับกุมดำเนินคดีโดยเร็ว